พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ก็ในการจัดสร้างก็จะมีอยู่สองเนื้อนะครับ ก็คือเนื้อผงแล้วก็เนื้อโลหะ ถ้าเป็นเนื้อผงก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ห้าพิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์ ทรงพระประธานนะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์ทรงเกศบัวตูมนะครับ พิมพ์ รูปเหมือนสมเด็จโตนะครับ แล้วก็พิมพ์คะแนนนะครับ ซึ่งก็จะมี พระเกจิคณาจารย์นะครับที่ร่วมปลุกเสก ก็ได้แก่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ หลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับ หลวงปู่แย้มวัดสามงาม นะ หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามนะ หลวงพ่อชาญวัดวังบ่อเป็นต้นนะครับ พระสมเด็จ อนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นพระยุคหลังนะครับ เป็นพระสมเด็จที่ จัดสร้างนะโดยวัดระฆังนะครับ ลักษณะของ องค์พระก็จะเหมือนกับ อนุสรณ์ร้อยปีร้อยแปดปี และก็ร้อยสิบแปดปีนะครับ แต่ว่านะครับ กล่อง กล่องของอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีจะมีลักษณะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ กล่องสีส้มนะครับ เข้มๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกับว่ามีรอยแตกแบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ กล่องสีส้มนะครับ ต้องสีเข้มนะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่าเป็นอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับ สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ วัดระฆังโฆสิตาราม นะครับ มาชมองค์พระกันนะครับ องค์พระองค์นี้นะครับเป็น เป็นอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีที่มีลักษณะแตกลายงานะครับ ตอนนี้ของผมถ้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีแตกลายงา ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดอยู่สิบ สิบองค์นะครับ มีทั้งหมดอยู่สิบองค์ก็ ลักษณะก็จะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนที่บอกนะครับ แจ้งว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีก็คือเม็ดไข่ปลานะครับ ก็คือ อยู่ตรงระหว่างฐานปลายของฐานชั้นที่สองและชั้นที่สามนะครับ แต่ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีจะมีเส้นพระอาทิตย์ปรากฏแบบนี้เลยนะครับ เส้นพระอาทิตย์นะ เส้นพระอาทิตย์ปรากฏ แบบนี้ให้เห็น เส้นพระอาทิตย์เนี่ยจะชัดนะครับ โดยลักษณะทั่วไปก็เหมือนกับสมเด็จรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะเป็น พระพุทธประทับอยู่บนฐานสามชั้นนะครับ แล้วก็จะมีเส้นซุ้มนะครับ วันนี้มีคล้ายกับว่ามีสีผึ้งขึ้นมาเคลือบแล้วนะครับ ขึ้นมาเคลือบที่องค์พระ ก็ทำให้เห็นว่าจะมีคราบสีเหลืองๆนะครับ เคลือบที่องค์พระนะ องค์นี้นะครับ เหมือนที่ผมบอกตอนนี้นะครับ องค์นี้ก็คือเป็นพระแตกลายงานะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สวยมากนะครับ ดูเส้นซุ้มนะครับ นี่เกศชนซุ้มด้านบนแบบนี้นะครับ เส้นซุ้มหนาๆแบบนี้นะครับ ขอบค่อนข้างสมบูรณ์หมดนะครับ นะขอบด้านข้างสมบูรณ์ด้านหลังนะครับ มีตราระฆังประทับอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเม็ดมวลสารสีดำนะครับ เหมือนที่เป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะมีเม็ดมวลสารปรากฏขึ้นนะครับเนี่ย สีดำๆทั่วองค์พระเลยนะครับ ด้านหน้าก็มีนะครับ ด้านหน้าก็มี ก็เป็นพระที่จัดสร้างโดยวัดระฆังนะครับ เก็บไว้ใช้เองก็ได้นะครับ พุทธคุณกับมวลสารนี้ครอบจักรวาลจริงๆนะครับ เก็บไว้ในอนาคตก็ราคา ตอนนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีก็มีการขยับขึ้นแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนนะครับ องค์ละหลักร้อยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาหลักร้อยกลางๆนะ จนถึงหลักร้อยปลายๆแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ท่านใดที่เก็บไว้เยอะก็ มีอนาคตแน่นอนนะครับ เก็บไว้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับ ดูองค์นี้สวยมากนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับ แตกลายงานะ ก็เปี่ยมด้วยพุทธคุณแน่นอนนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ ก็ท่านใดที่ชอบหรือสนใจก็สามารถทักทายหากันได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ